สวัสดีค่ะครูโอจากร้าน at ease THAI Massage นะคะ คลิปนี้ครูโอจะมาสอนท่าบริหารสำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วก็ท่านวดง่ายๆสำหรับนวดตัวเองที่บ้านมาฝากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโอจะมาแนะนำวิธีการบริหารสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ เจ็บแป๊บๆปวดหลังช่วงล่างนะคะ เวลาที่บิดตัวผิดท่านะคะ หรือยกของหนักๆผิดท่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้เรายืนนะคะ หลังตรงกางขาออกเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วยกมือด้านขวานะคะ ขึ้นเท่าที่เราไหวเลยค่ะ เอามือด้านซ้ายนะคะ ประคองนะคะที่ข้อมือค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆโน้มตัวนะคะ ยืดไปด้านข้างค่ะ จากขวาไปซ้ายนะคะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ พอสุดแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรารีแลกซ์ผ่อนคลาย ระหว่างทำก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายออกมาให้สุดค่ะ เสร็จแล้วให้เรานะคะทำด้านขวานะคะ ทั้งหมดสามครั้งค่ะ แล้วก็ทำด้านซ้ายทั้งหมดสามครั้งเหมือนกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างนะคะ มาทำด้านซ้ายค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ทำทั้งหมดสามครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กล้ามเนื้อด้านข้างที่ถูกยืดก็ทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะคะ อย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ ทำแล้วเป็นยังไงบ้างมาแชร์กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โขด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ